ยุทธศาสตร์ชาติวางกรอบการพัฒนาประเทศไว้เพื่อให้ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ประเทศที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยกฎหมายต้องไม่เป็นอุปสรรคและต้องทันสมัย สามารถสนับสนุนการพัฒนาประเทศได้ในทุกมิติ สำนักงานปยป.จึงเสมือนเป็นเพื่อนร่วมคิดมิตรร่วมธรรมเพื่อร่วมสร้างอนาคตไทย เพื่อขับเคลื่อนและปฏิรูปกฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การขับเคลื่อนการปฏิรูปกฎหมายเป็นไปด้วยความรอบคอบสำนักงานปยป.ได้เสนอให้มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีจัดตั้งคณะกรรมการการดำเนินการปฏิรูปกฎหมายในระยะเร่งด่วนหรือปกร.ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญด้านการปฏิรูปกฎหมายจากหลากหลายภาคส่วนเพื่อการศึกษาปรับปรุงตลอดจนยกเลิกกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการประกอบอาชีพและการดำเนินธุรกิจของประชาชน สำนักงานปยป.มีข้อเสนอการปรับปรุงกฎหมายเพื่อลดอุปสรรคหรือที่เรียกกันว่า Regulatory ภายใต้แผนการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายสร้างการรับรู้แก่หน่วยงานของรัฐเพื่อพิจารณายกเลิกหรือปรับปรุงแก้ไขจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบสี่ กระบวนงาน โดยปกร.ได้มีข้อเสนอแนะซึ่งได้รับความเห็นชอบในระดับนโยบายหลายเรื่องเช่นการปรับปรุงหลักเกณฑ์การค้าบนทางสาธารณะเพื่อช่วยเหลือผู้ค้ารายย่อยส่งเสริมการท่องเที่ยวสอดคล้องกับเอกลักษณ์ของแต่ละท้องที่ การเสนอความเห็นให้ยกเลิกกฎหมายที่เป็นภาระต่อประชาชนเกินความจำเป็น กฎหมายเลื่อยโซ่ยนต์ซึ่งสามารถนำมาตรการอื่นมาใช้ในการป้องกันการทำลายป่าไม้ได้แทน การเสนอแนวทางและเร่งรัดการแก้ไขระเบียบเพื่อรับสถานการณ์เร่งด่วนเช่นการปรับปรุงหลักเกณฑ์การนำเข้าชุดตรวจ เอ ที เค ให้กว้างขึ้น การเสนอแนวทางการจัดทำกฎหมายไม่ให้บุคคลล้มละลายต้องรับภาระเกินควร การดำเนินงานของสำนักงานปยป.ไม่หยุดยั้งแต่เพียงเท่านี้แต่ได้มองไปสู่ทิศทางการปฏิรูปเพื่อให้สอดรับกับวิถีชีวิตของประชาชนในอนาคตโดยเฉพาะการก้าวเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจสังคมดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบร่างพรบธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ปกร.ได้ศึกษาสภาพปัญหาในการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์และเสนอหลักการเพื่อปรับปรุงกฎหมายให้การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นโดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบและสำนักงานปยป.ร่วมกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ อี ที ดี เอ และปกร.ได้จัดทำร่างกฎหมายเพื่อเสนอตามขั้นตอนต่อไป การเสนอหลักการการกำกับดูแล Platform Economy เทคโนโลยีที่ส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพและดำรงชีวิตในโลกดิจิทัลสมัยใหม่ไม่ว่าจะการดำเนินการให้บริการหรือการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสมควรมีกติกาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความเป็นธรรมในสังคม โดยคณะรัฐมนตรีได้รับทราบหลักการแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างสำนักงานปยป.ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมดำเนินการรับฟังความคิดเห็น ทุกท่านสามารถมีส่วนร่วมพัฒนาและปฏิรูปกฎหมายร่วมกันได้ เพื่อขับเคลื่อน เปลี่ยนแปลง ปฏิรูปอย่างเป็นรูปธรรม S T O The Future of Legal Transformation.